สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ วันนี้มีความสุขสบายใจดีไหมคะ สำหรับปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยขอให้วันนี้นะคะ เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆทุกคนนะคะ ต่อมาเราก็จะมาพูดเรื่องราวของคนที่ไม่มีลูก เอ่อ คู่สามีภรรยาเนี่ย ที่กำลังตัดสินใจว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูกดีใช่ไหมคะ แบบไหนจะดีกว่ากันลองมาฟังตอนนี้ได้นะคะ เรื่องราวของคนไม่มีลูก นะคะ เหตุผลของการที่ไม่มีลูกแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน บางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่าฐานะทางการเงินเราไม่พร้อม แล้วถ้าเกิดเราจะสร้างฐานะทางการเงินให้พร้อมแล้วเนี่ย อายุอานามมันก็ ก็เยอะ แล้วท่านไหนก็ทราบว่าถ้าเกิดว่า ผู้หญิงเนี่ยเริ่ม เริ่มอายุเกินสัก สามสิบห้า เนี่ยก็จะเริ่มเกิด อาจจะเกิดภาวะการมีบุตรยากนะคะ บางครั้งเนี่ยปรึกษาหมอก็ ก็ไม่ ไม่ work ไม่โอเค อาจจะเป็นปัญหาที่ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย ทั้งเจ็บตัว เสียใจแล้วก็เสียเวลาแล้วก็เสียเงินเสียทองนะคะ ก็บางคนอาจก็จะพยายามมีแต่ก็มีไม่ได้ก็มี หรือว่าไม่อยากมีแต่แรกเลย นะคะ ทีนี้ขั้นตอนนี้ผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นทุกข์ใจค่อนข้างมาก เพราะว่า ต้องเลือกระหว่างการทำงานกับการเลี้ยงลูก นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่เราแบบต้องตัดสินใจเลือก และยังมี เรื่องราวด้วยนะคะว่าจากสถิติเนี่ยเขาบอกว่าการที่ผู้หญิงที่ไม่มีลูกเนี่ย ทำงานที่ออฟฟิศใช่ไหมคะ จะรู้สึกแปลกแยกทุกครั้งที่พนักงานหญิงที่อยู่ระหว่างการลาคลอดเนี่ย พาลูกมาที่ทำงานนะคะ สรุปแล้วมีลูกหรือไม่มีลูกเนี่ย อันไหนดีกว่ากัน ก็มีการสำรวจนะคะของมหาวิทยาลัย พรินตัน Princeton University และมหาวิทยาลัย Stony Brook นะคะ Stony Brook University กลุ่มเป้าหมายค่อนข้างกว้างนะคะ หนึ่งจุดแปด ล้านคน ปี สองพันแปด ถึง สองพันสิบสอง นะคะ บริษัทกาลับในประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ย เขาบอกว่า คู่สามีที่ไม่มีลูกเนี่ย มีระดับความสุข ความพึงพอใจมากกว่าคู่ที่มีลูกเสียด้วยซ้ำ สังเกตได้เลยนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะมีหลายคู่เลยนะ ที่ตอนแรกก็รักกันดีหรอก แต่พอมีลูกนี่สิ ก็ทะเลาะกัน แล้วก็เริ่มเถียงกัน แล้วก็มีเรื่องน้อยใจกัน รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมสามีเปลี่ยนไป ภรรยาเปลี่ยนไป ชีวิตคู่ไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการที่คาดหวังไว้เลยค่ะ ส่วนเรื่องที่บอกว่าลูกเป็นกาวเชื่อมใจพ่อแม่นะคะ อันนี้ปุ๋ยลองคิดว่าน่าจะเป็นในกรณีที่เกิดมาแล้วมี เอ่อ การ support นะคะ จากครอบครัวเป็นทุนเดิม อย่างเช่น อาจจะมีอาม่าอากง คุณพ่อคุณแม่ช่วยเลี้ยงหลานให้นะคะ หรือว่ามีเงินมากพอที่จะ ให้พ่อแม่เนี่ยไม่ ไม่เดือดร้อนจากภาวะทางการเงินเรื่องค่าใช้จ่ายของการมีบุตรเพิ่มขึ้นมานะคะ สรุปแล้วก็คือพื้นฐานทางครอบครัวก็ส่งผลกับการมีลูกเหมือนกันนะคะ แล้วก็การมีลูกเนี่ยมันก็จะมีประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไม่ดี ไม่ ไม่มีใครเลือกเส้นทางไหนแล้วจะมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสียนะคะ ทุกอย่างในชีวิตที่เราเลือกเนี่ยจะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียตามมาทั้งหมด ทีนี้เราต้องมานั่งเลือกว่าอันไหนอะที่มันเหมาะกับเราจริงๆ บางคนชอบความเป็นอิสระ บางคนไม่ชอบเสียงเด็ก บางคนแบบอยากจะมี ลูกน้อย เพราะว่าเป็นคนชอบเด็กชอบเล่นกับเด็กอยากไปเที่ยวเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ชอบมัดผมให้ลูกแต่งตัวให้ลูก ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ตอนนี้ปุ๋ยคิดว่าจะมีหรือไม่มีก็ดี แต่ว่าเราควรจะวางแผนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดจะมีหรือไม่มีมีลูกนะคะ วางแผนไว้เลย แล้วก็เตรียมพร้อมแล้วก็ทำใจ ใครมาทักอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะคะ ทำใจให้เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะคะ บทสรุปก็คือว่าจะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ว่าตามผลการวิจัยแล้วเนี่ย เขาบอกว่าคู่ที่ไม่มีเนี่ยมีความสุขกว่า นะคะ ก็ขอให้ ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือว่ามีครอบครัวแล้วเนี่ย ได้ ได้หาทางเลือกที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองตั้งใจแล้วก็ฝันไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืม Subscribe กดถูกใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ